ทักขิเณยยัง กะโรมะเส
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ
หันธะมะยังธัมมาภิคิติง กะโรมะเส
สวากขาตตาธิคุณโยควเสนะสโย โยมาคปากปริยาติวิโมคเพโท ธัมโม
กุโล
กปตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปะนินางสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัน
สา
อาสมิทาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังบุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามิ มาเหสงตัสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวะธัมเม